อันนี้หมดยังน้ำพริกปูอะไรนั่นปูไข่
อยู่
หรือไปหลังบ้าน
ไฟสว่างแล้วก็ไปหลังบ้านก็ได้เอาไป
เออไป ไอ้จามึงฉีกแล้วนะเนี่ย มึงมาชิมอีกอะไรนะ เห็นจ่าๆเลยไม่ต้องดุกดิกเลยเดี๋ยวเอาที่ เดี๋ยวไปเอานี้ใหม่ก่อน อันนี้บ้านเก่าค่ะ อันนี้บ้านเก่าบ้านแก่ เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน เอ๊ะที่ตั้งไลท์อีกอันนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยลูกแม่เปล่า ลูกแม่เปล่า อะไรเดี๋ยวแม่หานี่ก่อน เดี๋ยวแม่หานี่ก่อน ว่านี่แม่อยู่ไหน ขาตั้งแม่อยู่ไหนขาตั้งไรแม่อยู่ไหน มาออกมาเร็ว ไปหลังบ้านไปกินข้าวกับแม่ไปเร็วเร็วปุ้ยเร็ว ไปกินข้าวกับแม่ดีกว่าเร็ว เดี๋ยวหา ขาตั้งอันนี้อ้าวไม่ได้เปิดข้างบ้านเหรอ ผ้าใหม่จันทบุรีนี่ทุกคนดู ภาพ <laughs> ที่เขาวาดให้เดี๋ยวจะไปไว้ที่คาเฟ่ ไปไว้ในมุมคาเฟ่เห็นป่ะเห็นป่ะ นี่ นี่ เออ นี่เห็นป่ะนี่เห็นป่ะ ดิฉันสั่งตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งละยังไม่ได้บอกแม่นะเนี่ย มันออกใหม่ อดไม่ได้สั่งไปแล้วยังหาที่วางไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยหาที่วางให้นาง แต่นางน่ารักมาก แต่นางน่ารักมาก เห็นปะ นี่ บ้านที่จันทบุรีค่ะ บ้านที่จันทบุรี ทุกคนเดี๋ยวกินข้าวกัน อะไรอะร้านอะไรอะ
ไปไหนขอ
ขาตั้งอันนี้อยู่ไหนอะ ขาตั้งอีกอันนึง อันสั้น
กินข้าวไหมคะ
เอาเลยลูกเดี๋ยวจะไปกินโน่นซื้ออันนี้มา
แกพันกล้องหลังอยู่อะ
กล้องหลังอะไรข้างหน้า
อ๋อกล้องหน้า
เขาแพนกล้องไหนก็เรื่องของเขาเถอะ
แค่เดือนสองเดือนเนาะ
อะไรนะ
ไปกินข้าวค่ะบอสเดี๋ยวทุเรียนมา13 ตัน
บ้า13 ตันแกขายคนเดียวเลยนะขายไม่หมดแน่ ไปกินข้าวกัน ลูกเต้าไปไหนแล้วล่ะฝน ไปส่งกลับบ้านไปเถอะ ฮะ
นี่เราน้ำมันมา
แต่ทิศอีทมันยังไปหาอยู่ใช่ไหม
ไม่เพราะว่ามีเจ้า3 ทุ่มมาอยู่เจ้า
โอเค โอ้3 ทุ่มก็ไลฟ์4 ทุ่มเลยสิ เตรียมตัวเตรียมตัวจันทภา
อุ้ยรถ
ไอ้ดำมึงฉี่เหรอ ฉี่ใช่ไหมใครฉี่ ทุกคนกินข้าวกัน เปิดไฟก่อนมืดมาหลายวัน
เปิดไฟ
นี่
ลาดไหม
ของกินเยอะแยะมากมายค่ะทุกคนมาทานข้าวกัน นี่อันนี้มาตอนเพล น้ำพริกปูไข่ น้ำพริกปูไข่น้ำพริกปูไข่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแน่ได้ยินเสียงแม่เหรอลูก
ลาดลาดลาด
น้ำพริกปูไข่กันไหมจ้าทุกคน มากินน้ำพริกปูไข่กันจ้า นี่นี่ กินข้าวก่อนน้ำข้าวก่อนหิวหิว หิวแล้ว
อยู่ใช่ไหมสิลงไปเลย อยู่ครับตู้ แม่จะกินเล่นให้หมด
กับหอย เห็นเด็กก็กินกันนะหอยอะไรนะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
พ่อแม่สั่งให้น้องปิน ไอ้ปอมซื้อมาเพื่อไงแม่เอา3 โลก็คือมันทุ่งมันมี10 โล
โอ้ 10 โลเลยเหรอ
ถุงมัน10 โล แม่แบ่งเข้ามาอ่ะเฮ้ยแม่จ่ายตังค์เขาเนี่ย
ร้อน
แม่จ่ายตังค์
กินข้าวกันค่ะทุกคนมา
ไอ้ใส่ชาม
กับข้าวบ้านๆ กับข้าวบ้านๆนะคะน้ำพริกปูไข่ ทุเรียนส่งวันไหนทุเรียนที่สั่งเมื่อคืนส่งไปหมดแล้วค่ะ ทุเรียนที่สั่งเมื่อคืนส่งไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวหวีผมก่อนผมก็เติงแล้วกัน ทุเรียนที่สั่งเมื่อคืนส่งไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีของค้างแล้วค่ะ รอเลข tracking นะคะมันของมันเยอะค่ะ ของมันเยอะ เดี๋ยวก็ได้เลข tracking แล้วค่ะ เยอะมาก เมื่อวานลูกค้าโอ้โหลูกค้าแบบไม่น่าเชื่อว่าลูกค้าสั่ง ทุเรียนทำไมถึงเยอะขนาดนั้น
เอาไหนมาอ่ะบ้านจะกินข้าว
ฮะ
มาเขาจะกินมื้อ
ไปไหนแล้วเอาหมึกยังอยู่เหรอ
ให้เขาไปดูแลแมวคะ
ฮะ
บอกเขาไปดูแลแมวให้เรียบร้อยก่อน
ไปเลยมานี่ลูกมา ปุ้ยมาเลย ไปเลย
เอาข้าวเยอะไหมเธอ
นิดนึง
ไม่ต้องเยอะแล้วเขากินนั่งเล่นไป กินผักกินในนั่นเล่นไป นิดนึง โอ้ยร้อน เหงื่อไหลติ๊กๆเลย พัดลมแรงไปไหมแม่เอาเกียร์3
แม่ให้มันเป่าอ่ะ ไม่ให้มันชุบชับชุบชับอ่ะ
ให้มันซอยนะ
จะได้ไหม
ให้มันสายไม่ใช่ นี่ขนุนที่แม่ตั๋วมาให้หวานใช่ไหม
ก็ทักเอาไว้ให้แล้วแต่ว่าไม่ได้กินตอน
หวานดีใช่ไหม เก็บไว้ก่อนอร่อยนะ ขนุน
สวัสดีทุกคนนะคะ มาค่ะ หมูหมูหัวหมู หัวหมู อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ
แม่ว่าจะไปเอาอะไรก่อน เดี๋ยวไปเอาอะไร
ใช่มันอยากโศก มันอยากโศกก็ให้มันโศกไป
เธอมากินข้าว
อยากสั่งทุเรียนทอดได้ค่ะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะ
เติมพลังก่อน เดี๋ยวจะได้ทำงานต่อ
ไม่ต้อง
ครับขอข้าวหน่อยครับ
ฮะ
ค่ะ
ใครจะกิน อ๋ออาหารแมวเหรอเอามาเอาอันนี้นึกว่าเธอจะกินแล้วเธอบ้านเธอมีข้าวเปล่าแล้วว่าจะกินข้าวก็มี
ไม่มีครับ กินนี่ อุ๊ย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 มันเก่งแล้วมันเอาแล้ว
มาเดี๋ยวแบ่งกัน
มันเก่งแล้ว เจ็บแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาไว้ตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้มีมะม่วงอยู่ เอาอาหารให้มันกินที่บ้านเอาเนี่ย
ไม่เอาไปกินก่อน
เอาไปที่บ้านกิน
เยี่ยม เดี๋ยวมันจะเห็นหมาสิ
ตามมันสิ
ปิดไง ไม่หนูถือให้อยู่
เอาไปเดี๋ยวมากินข้าวนะ
ปิดยังไงหนูอุ้มมันอยู่อ่ะ แล้วก็ถือนี่
อะไร
ได้
เอาไป จับมันดีๆเดี๋ยวมันตก ก็ไม่น่าอุ้มมันมาแล้วไปขังไว้ในห้องยายมือนะแล้วเปิดพัดลมด้วยนะ
ไม่ห้องยามันเปิดเองได้ต้องขังในกรงแล้ว
ใส่ในกรงแล้วขัง เอาน้ำให้มันด้วยนะ น้ำใส่กรงให้มันด้วย
สามเณรทำไมได้เปรียญ9เมื่อเลย20ทำไมยังเรียกนาคหลวงอ๋อนาคหลวงไม่ได้เกี่ยวกับอายุ นาคหลวงไม่ได้เกี่ยวกับอายุนาคหลวงใช้สำหรับนับคนที่ ได้รับพระบรมราชานุเคราะห์ จากในหลวงเป็นเจ้าภาพอุปสมบทให้เรียกนาคหลวงทั้งหมด ไม่ได้เกี่ยวว่าเลย20หรือเปล่า ตราบใดถ้ายังไม่ได้เป็นพระแล้วก็สอบจนได้เปรียญ9แล้วบวช เดี๋ยวนี้เขาจะมีเกณฑ์ไม่ถึง21หรือเท่าไหร่อ่ะที่เขาจะรับ <coughs> นาคหลวงจะมีแบบ สองอย่างนะนาคหลวงสายเปรียญจะมี2ประเภทก็คือถ้าอายุไม่เกิน21นะคะก็จะเป็นนาคในพระบรม ราชูปถัมภ์ก็คือได้บวชในวัดพระแก้วแต่ถ้าอายุเกินก็เป็นนาคหลวงเหมือนกันแต่ว่าท่านจะประทานอัฐบริขารให้แล้วเอาไปบวช ที่วัดที่พำนักอยู่
ข้าวเดี๋ยวแบ่งกันคนละนิดละนิดละนิดพอ
ที่พำนักอยู่ แบบนั้น จะมีสองสายถ้าอายุเกินนะคะ ก็เป็นนาคหลวงเหมือนกันแต่ว่า จะได้แค่เครื่องอัฐบริขารแล้วก็ไปบวชที่วัดที่ตัวเองพำนักอยู่ แต่ถ้าอายุไม่เกิน ก็จะได้บวชในวัดพระแก้ว
ตามไป
มันเป็นแบบนั้น
อ้วนเดี๋ยวจะเลือดหนอนกัน
ก็เป็นเกียรติเป็นประวัติไป
มานั้น ของอีลาว
<laughs>
ข้าวไม่มา ข้าว
ไม่มีคนจะกินเนี่ย
ไปหมดนะเนาะ นั่นนะ
คุณแพรรี่คะทำไมข่าวว่า
กิน
จุดจุดจุดโดนอาจารย์เบียร์ใช่ไหม พี่เล่นโซเชียลพี่ต้องฉลาดนะถ้าพี่เล่นโซเชียลไม่ฉลาดพี่ก็จะเป็นเหยื่อคอนเทนต์เป็นเหยื่ออะไร TikTok เดี๋ยวนี้ที่ฉันบอกเลยนะ TikTok เนี่ยเป็นแหล่งแพร่ fake news อันดับหนึ่งเลย แล้วคอนเทนต์แต่ละอย่างคือเอามีไว้สำหรับหลอกคนโง่อะ แล้วคอนเทนต์ไหนที่แบบคอนเทนต์แบบ ตื่นมงคลตื่นข่าวนะแม่งคนไลค์เยอะ ก็ดูแผ่นดินไหวดิ ดูแผ่นดินไหวดิไอ้ที่มันทำแบบ fake news นะเรื่องปาอานนท์บ้างทฤษฎีสมคบคิดอะไรของมันเนี่ยคนแม่งไลค์เป็นแสนๆ สะท้อนคุณภาพประชากรมากเลยดิฉันแบบ ฮะอะไรของพวกมึงเนี่ย แล้วเข้าไปเม้นกันเป็นตุเป็นตะมากเลยนะอันนั้นอันนี้ยายเคยบอกมาเหมือนกันของแบบนี้ ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี กูไม่แปลกใจเลยการศึกษาอยู่ท้ายๆแล้วอาเซียนเพราะอะไรอ่ะก็ดูประชากรคุณภาพประชากรประเทศนี้แต่ละคน โอ้ถ้าแบบ ไม่อยากพูด ตัวดีเลยอี TikTok เนี่ย อันไหนเป็น fake news อันไหนเป็น AI มั่วซั่วเนี่ยโหคนไลค์เยอะ
อาบได้เลย
คอมเมนต์เยอะ อันไหนประเทืองปัญญาให้ความรู้ความสาระนะมันไม่ค่อยกดค่อยแชร์ค่อย repost กันหรอก อันไหนเป็น fake news ดาราคนนั้นเสียชีวิตแล้วกดเข้าไปดูคอมเมนต์นะมีแต่เว็บพนันมึงกดเข้าไปดูคอมเมนต์กันสิ ไอ้ที่เป็น fake news ว่าคนนู้นตายคนนี้ตาย คนนู้นเลิกกับคนนี้คนนั้นเลิกกับคนนี้ จริง พอกดเข้าไปมีแต่เว็บพนันมีแต่อีพวกลิงก์เว็บพนันมาคอมเมนต์ เล่นโซเชียลต้องทันนะ เล่นโซเชียลต้องทันโดยเฉพาะ TikTok เนี่ยตัวปั่นเลย TikTok เนี่ย ยิ่งยุคที่มี AI ยิ่งน่ากลัว
เออเนี่ยไอ้นั่นเอาไว้งั้นเนี่ย
AI สร้างมั่วไปหมดไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอม
เราก็มี
สร้างซะจนเหมือนไปหมด AI อะน่ากลัว
ถึงวันลำตรงวันนี้
ต้องแยกเนื้อแยกนะ
AI อะนะ
ตรงนี้ก็ได้
หมึกน้ำดำค่ะ
ก็
เดี๋ยวให้ดู
แยกไงก็ยังแบบ
ปกติดิฉันไม่ได้ทานข้าวเย็นนะ อันนี้หอย
ก็นั่งไงนั่น
อาหารจากกลางวัน อันนี้หมึกต้มน้ำดำค่ะหมึกไข่ต้มน้ำดำมีไข่ด้วยนะ หมึกไข่ต้มน้ำดำ น้ำพริกปูไข่ แล้วก็หัวหมู แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำพริกเกลือ กินแค่นี้ค่ะ นี่หมึกต้มน้ำดำอร่อยมากมีไข่ด้วย มาจ้ามาจ้ามีแต่กับข้าวอร่อยจ้า
เปลือก
มีแต่กับข้าวอร่อย ดิฉันต้องกินหน่อยเพราะเดี๋ยวไปไลฟ์ขายของต้องใช้พลังเยอะ
ของอันนี้เขาก็พักอยู่ไม่เหนียวทำไม
นี่ค่ะผักกูดอันนี้ผักกูด
ดูเป็นเปรี้ยว
ผักกูด
ไอ้ปุยมึงนี่มันช่างไม่ดีนะ
มันเห่าใคร
ตรงเท่าพ่อ
เนาะ
พอแกล้งแม่
โอ้ยแม่หรอก
ไม่ได้เลย ช่างรู้
ตอนนั้นมาขอเมื่อกี้ก็ กัดกันเลย ดีหมด เปลือก
เอาน้ำเย็นใช่ไหม
ก็แหละ
ถึงด้วยนะเราไอ้ก็ทำไว้อนุนิชานนะ
บ้านดิฉันมีแต่ของน่ากิน
ปอก ปอกอย่างนั้นนะอันนี้ของเก่า
เออก็ทำไว้ไงก็มันนั่นแล้ว
เนี่ยหมึกตัวเล็กแต่เป็นหมึกไข่นะ
ได้ไง
หมึกตัวเล็กแต่เป็นหมึกไข่
มันมีแล้วหมดแล้วนะ
เอ๊
อร่อยเขากิน เออไอเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะทำอะไรหน่อไม้ตับไอหน่อไม้ย่านางอ่ะ
เออหน่อไม้ที่เขาให้มา
เออ กินไหมพรุ่งนี้
เนี่ยจริงตอนนี้ก็กินได้
ก็พอแล้วกับข้าวเยอะแยะแล้ว
ใส่ไปหมด
ผมจะกินกับอันนี้ไงกินกับ
ก็ทำพรุ่งนี้ แค่นี้ก็กินเล่นไปเนี่ยเยอะแยะแล้ว ไอ้มาอามาจะมากิน
ปลาอินทรีไม่ได้ขายแล้วค่ะ
เอาไม่พอ
พ่อมึงเอาข้าวไปแล้วไว้ให้มะหน่อยนึง
กินแล้ว
พ่อไม่ได้เสียบ
โอ้
แล้วทีนี้เสียขาไปข้างนอกไว้
มันหวาน กินเบอร์เนี่ย
เดี๋ยวไปเรียกไอ้มะ
กินก็ได้หมดด้วย เสีย ก็ยังเอาได้เอาไปก่อน
เฮ้ยเขาไม่กินแล้วพ่อกินไปเลยเดี๋ยวเขากินในนนเล่น
ข้าวหวานหมด
เพราะว่าตะกี้มันคนไปให้ตัวนู่นน้อยด้วยไง ตัวดำมันไม่
แม่มีแม่แล้วก็แม่บ้านนะป้าแม่บ้าน ช่วยทำ ป้าทักคนทำความสะอาดบ้านนะญาติกันนี่แหละ นี่กับข้าวเป็นกับข้าวตอนกลางวันนะคะ อุ้ยหมึกไข่ดีจังเลยตัวเล็กแต่ไข่ดีจังเลยอ่ะ
ดำเละเอียดเนี่ยไปมันทำ
ไม่ไปเล่นไหลพัทยาไม่ไปไปทำไม ขายทุเรียนแล้วไม่อยากไปไหนเลยค่ะเสีย รายได้ เสียรายได้ค่ะ ปีนี้หยุดให้พนักงานเล่นสงกรานต์ไปแล้ว3 วัน เพราะว่าไปรษณีย์ปิด13 14 15อันนี้หมดแล้วค่ะหมดสนุกแล้ว หมดเวลา ต้องทำงาน
นั่งตรงนั้น
อะไร
เธอนั่งตรงนั้นก็ได้ฉันนั่งตรงนี้เอง ขอนี่เรื่องนะ ไข่ กินมันนี่อร่อยนะเนี่ย
กำนัน ไม่ต้องมาขอไอ้ป่วย
หมึกไข่มันจะตัวเล็กแล้วต้มน้ำดำอร่อย
ตอนนั้นมันจะกลับ
ปูไข่ ปูไข่โตนะ
ว่าอะไรกำนัน มันขอมันว่ากำนัน
พระพาชัยด้วย เหมือนพระพาชัย
ของแรงแกงกันเนี่ย
เมาเสียเมามันจะไม่มีวุฒิภาวะอะไรอะ เหล้าเข้าปากแล้วก็ นิสัยเปลี่ยนหมด เหล้าเข้าปากแล้วอย่าว่าแต่เป็นกำนันเลยต่อให้มึงเป็นนายกมึงก็ไม่มีสติหรอก เหล้าเข้าปากแล้วก็เสียทุกคน จริงไหม
มันกาแล้วมันน่าเป็นกำนันเลยเว้ยคนนี้ของแรงแกง ถึงกี่ยา ออกไปจริงบุรีรัมย์
ย่าทำข้าวให้หนูกินยัง
ก็เนี่ยมากินเนี่ย
ไม่คดข้าวหนูยังเพราะว่าถ้ายังไม่คดหนูก็จะไปเล่นกับพี่กิตก่อน
ไปเถอะไปเถอะไปเลย
ก็มากินก่อน
ไปเลย
ก็ดูพี่แม่ซื้อ
ผมมีของกินแล้วมันจะไม่สนใจมันนะ
ไปกินข้าวก็ไป
มันจะเป็นลมอยู่กับเด้อเอาไปทำยา
เดี๋ยวมานอน
เออ
ไปเล่นก่อนมันมีของกินแล้วไป
ไป มันไม่ค่อยจะกินข้าวอะ กินข้าวของท้องเขามั่งมันจะได้โต
แม่มันก็ไม่ค่อยจะสนใจให้ลูกกิน มันต้องบังคับมันมั่ง
หลานครับ
อันนู้นเดี๋ยวแม่ใส่ตู้ให้เธอกินข้าวพรุ่งนี้นะ
อะไร
ลิ้นอ่ะ อืม
น้ำพริกปูไข่น้ำพริกปูไข่อันนี้ปูไข่ปูไข่ปูไข่
เดี๋ยวกำนัน
บุรีรัมย์ด้วยเหรอ
บุรีรัมย์ด้วยพระพาชัยคุ้นๆมากเลย เป็นผู้ปกครองเขามันต้อง มีวุฒิภาวะหน่อย
กินเหล้าเมายาแล้วโอ้ยมันไม่ได้ กินต้องกินแค่พอประมาณ
ไม่ได้เมามาก <laughs> เขากลับก็เมา ไม่ได้เมามากเขากลับก็เมาแหละกำนันเอ้ย ไป
ล่าง
ถีบโต๊ะทำไมอะ
ไม้เปล่าสงสารสัตว์
อืมเกินปืนเนาะ
อืม
ไว้ผมยาวไม่ได้เห็นไหมตัวนี้เห็นไหม ผมมันบางค่ะทุกคน ผมมันบาง
เออ มันกันจะ
นี่ก็เมาอีกมั้งเนี่ย อันนี้คืออะไรทุกคน ทุกคนคิดว่าอันนี้คืออะไร
เดี๋ยวใส่ลมอยู่ในแขไว้ก่อน
หัวไชเท้าบ้า หัวไชเท้าอะไรสีอย่างนี้
อืม
ใช่ถูกต้อง หัวชะเนียง
หมาอุ้มหมาอย่างนี้
อ่ะอย่างนี้เจ๊ ก่อนนะ
อ๋อถีบโต๊ะตัวนี้
อืมเดี๋ยวตัวนี้
อืม
เมาอ่ะ
เมาเมา
มึงจะพวกเมายา
เมายาเมาเหล้าโอ้นี่นี่ นี่
ยายมีทัพพีคนข้าวเหลือไหมอ่ะ หนูจะขอยืมก่อนเดี๋ยวหนูล้างเมื่อคืน ปื๊ดมันเอาหม้อข้าวมาแต่มันไม่ได้เอาทัพพีมา
เฮ้ย ตายเป็น
คะ
ข่าวเลยเว้ย
กำลังกินค่ะแต่ว่าปื๊ดลืมเอาทัพพีมาให้หนู หนูยังไม่ได้ตักข้าว
โป้ยโป้ย ไม่สมควรนะ รู้บ้าง แต่กูหาน้องมาอยู่เป็นเพื่อนมึงสักตัวไหม
โอ้ยเธอ เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะใจเย็น
เอาไม่บอกอย่าเอาตัวเล็กไง
เมา
ไม่เต็มอะเมา
เมา มีพาสปอร์ต ต่างประเทศ
อ่ะคนต่างประเทศเหรอ
จะเป็นเมียนมาแล้ว หมาก็เหมือนมึงเนี่ย มันไปไหนก็ได้
พอค่ะ <coughs> พอละทุกอย่างโอเค พอละทุกอย่างโอเค ขอตบท้ายนิดนึงนะ แต่ทุกอย่างโอเคแล้วค่ะ
แต่หัวหมูร้านนี้ก็น่าโอเคนะ
ทุกอย่างโอเค ขอที่ตบท้ายนิดนึงนะ เรามีผลไม้บ้างนะคะ
โปรโมทขนาดดูเป็นไง ว่าแต่คนขายหัวหมูอ่ะ
นะ
พวกพวงลอยไข่ไก่ก็ต้องกี่ถุงเวลาที่กูว่าพี่นะ
800 บาท
อืม
ยังไม่เจอที่น่าสนใจค่ะ
เขาอยู่ห้วยช้อน
อืม
เขาอยู่ห้วยช้อน
ไป
คนมันก็ที่ว่า
อร่อยค่ะ วันนี้ไปถวายสังฆทานที่วัดสร้อยทองนนทบุรีมาอ๋อค่ะวัดเก่า วัดเก่าที่เคยอยู่ ทุกคนแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน